ขอพูดอะไรตรงๆนะนี่คือร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดร้านแรกในช่องพีทอีทแหลก ไม่ว่าจะเป็นเนื้อเป็ดเองหรือว่าตัวสะโพกเป็ดหรือเลือดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาทำออกมาได้ดีไม่มีกลิ่นรู้สึกว่าแบบมันคาวกลิ่นสาบอะไรไม่มีเลยนะ น่ากินครับผมอันนี้เป็นบะหมี่เปาะเนื้อล้วนนี่ฮะนี่ฮะ เราขอลองชิมน้ำแบบที่ยังไม่ปรุงนะ โอ้อร่อยเลยมีความหอมแล้วก็เค็มหอมจากน้ำซุปแล้วก็ไม่ได้ติดว่าหวานมากแต่ว่ามันกลมกล่อมครับอร่อยครับ อันนี้เราต้องปรุงแบบ เผ็ดๆเปรี้ยวๆ โอ้โหแต่ปรุงเผ็ดๆแล้วน่ากินนะฮะ ลองครับ ว้าว นี่เลยแล้วก็ในนี้มันมีหวานเค็มอยู่แล้วอ่ะมันก็อร่อยอ่ะแล้วก็เขาจะมีเป็นพวกเป็ดพวกเครื่องในพวกไส้อะไรเงี้ยเอาไว้ทานเล่นก็มีนะฮะแล้วก็มีเป็นพวกหมูสะเต๊ะนะครับผม เอาแต่บางคนเขาชอบมีอะไรนะไอ้ที่เป็นสะโพกใช่ป่ะสั่งให้หน่อยดิ
สั่งบะหมี่แห้ง น่องสะโพกอ่ะแล้วก็ราดน้ำเป็ดย่าง
เนี่ยอยากกินน้ำอ่ะ
แต่ราดน้ำเป็ดย่างมาให้น้ำเป็ดย่างอร่อยมาก
อร่อยแต่พี่อยากกินน้ำไม่ชอบกินน้ำ
เอาน้ำเป็นน้ำใช่ไหม
ขอพูดอะไรตรงๆนะนี่คือร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดร้านแรกในช่องพีทอีทแหลกบอสเราอยู่ด้วยกันมากี่ปี7
6 ปี
ไม่มีนะอ่ะลองดูย้อนกลับไปดูเลย
ไม่กินเลยเหรอ
ไม่ถึงก๋วยเตี๋ยวเป็ดที่เป็นเป็ดพะโล้นะ
อ๋อ
ส่วนมากมันจะเป็นเป็ดย่าง
มีแบบพวกร้านหมูกรอบอะไรที่มีเป็ดแซม
อ๋อบะหมี่เป็ดย่าง
อะไรเงี้ย
ใช่เปล่าจำไม่ได้ <laughs> แต่รู้สึกเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ดร้านแรกที่มาเลยนะ
แล้วโอเคป่ะประทับใจป่ะ นะ เขาทำเป็ดนิ่มอ่ะเราไม่สาบไม่อะไรเลย
กินง่ายอ่ะ ระหว่างเรารอ ก๋วยเตี๋ยวเป็ดเราลองมากิน หมูสะเต๊ะกันบ้าง อร่อย ดี อร่อยอ่ะนี่ครับ นี่นะ
เดือดไหมจ๊ะ
โคตรน่ากินมาครับเรามาดูที่ก๋วยเตี๋ยวเป็ดชามที่2กันอันนี้เขาเรียกว่าสะโพกเป็ดสะโพกเป็ดแล้วก็เลือดปรุงเหมือนเดิมเลยอันนี้ที่นี่ปรุงง่ายครับแค่พริกกับน้ำส้มก็จวบจาบแล้ว คนน้ำให้เข้ากันก่อน
สีแสบ
เห็นอย่างเงี้ยสีแบบเนี้ยผมว่าพอกินไปแบบพอรสชาติมันจัดจ้านนะมันจะทำให้แบบอร่อยมากครับทุกคน สุดยอด
อุ้ย
เอาเข้านิดนึง
โคตรดี ลอกแบบหลุดเลยอ่ะ คือจะบอกว่าทุกคนครับรสชาติที่ผมกินเนี่ยน้ำก๋วยเตี๋ยวเนี่ยจริงๆเขากลมกล่อมแล้วแต่ว่าถ้าเกิดแบบคนที่ชอบรสไหนเนี่ยก็แบบปรุงตามใจชอบเลยนะเพราะว่าจริงๆแล้วโดยรวมของเครื่องเขาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเนื้อเป็ดเองหรือว่าตัวสะโพกเป็ดหรือเลือดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาทำออกมาได้ดีไม่มีกลิ่นรู้สึกว่าแบบมันคาวกลิ่นสาบอะไรไม่มีเลยนะทำออกมาได้ดีนะครับ เขาทำมาโดยรวมออกมาแบบดีมากเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ดอีกหนึ่งร้านนะครับที่ ค่อนข้างที่อร่อยเลยแต่ว่าเป็นร้านแรกหลังๆบางที่ช่องพีทแหลกได้ถ่าย พริกเขาเผ็ดแต่ว่า ถ้าถามผมร้านนี้ถือว่าพริกไม่ได้เผ็ดมาก เพราะปกติถ้าผมใส่3ช้อนแบบนี้ถ้าเป็นร้านอื่นบางทีแบบโหน้ำหูน้ำตาไหลหนักกว่านี้ ก็ถือว่าแบบโอเคครับ อันนี้ก็น่ากินครับอันนี้เป็นบะหมี่แห้งเลือดน่องแล้วก็โรยน้ำเป็ดย่างที่จริงเขามีเป็ดย่างด้วยแต่วันนี้แบบผมมาแล้วหมดพอดี นะครับมีใครทอดเลยป่ะครับพี่
กากเป็ด
จริงปะเนี่ยอร่อยไหมครับ
ไม่ติด ทางข้างๆก็กินได้
ผมขอหมูสะเต๊ะชุดหนึ่งครับปรุงเลยไหม อันนี้คืออะไรครับ
กากไก่เจียวที่พี่ได้กลิ่นเหมือนไก่ทอดเมื่อกี้
ตะกี้เหรอครับอันนี้ต้นฉบับที่บอกว่าหอมๆเนี่ยนะพี่ กากไก่เจียวก็คือหนังไก่ทอด
กากเป็ดเจียว
หนังเป็ดทอด
มิติใหม่ไหม
หนังเป็ดทอดนะ ไหนจูนกินนะจูนกิน ลองหรือมันต้องทิ้งให้แป๊บนึงเพราะมันเพิ่งเอาขึ้นมาใช่ป่ะมันยังไม่ทันแบบคือรูปแล้วมันกรอบหรือเปล่า
แต่มันอร่อยมันอร่อย
อร่อยดีนะ
เป็นอีกมันอีก texture หนึ่ง
ใส่ถั่วนิดนึงหวานหวานมันๆอร่อยดีครับถ้าเป็นแห้งนะ
โรยนะโรยกากเป็ดนะ
นี่ครับเอากากเป็ดโรยหน่อยเยี่ยมเลย
โรยทอดเลยอ่ะ
เยี่ยมมาพี่ปูกินนี่
ผมว่าเอาไปพี่ดู
บุ๋มมันจะกินใช่นี่น้ำส้มด้วยพี่น้ำส้มไปจิ้มอร่อย
ไอจูนกระซิบปะเนี่ยมีไอจูนข้างหูปะเนี่ย
ทุกคนครับแป๊บเดียวเกือบโดนแย่งหมูเตะแล้วครับ ผมว่าแห้งเขาก็กินง่ายนะคุณต้วน
โมแล้วอะไร ชั่วโมง ชั่วโมงหนึ่ง ทำเร็วไม่ได้ของไป
ชิ้นเขาคัดดีนะก็คือพอๆกันทุกชิ้นเลย มันลุยไปเลยอ่ะทุกคนคือแบบนุ่มเลยอ่ะ ให้กินด้วยกันได้นะให้บอสลองชิมก็ได้นะ ตัวหมูสะเต๊ะเขาก็อร่อยนะ ก่อนทีละคนทีละคน
น่า
จูมาทีละคนมึงก่อนเร็วเดี๋ยวยด
ไอ้หยด
เร็ว
ที่
อร่อยนะข้างในมันก็มีความนุ่มนะ หมูเขานุ่มนะแล้วเขาหมักได้ดีน้ำจิ้มเขาก็ทำออกมาดีนะครับ เนี่ยเหรอ ได้อย่าแต่กำลังจะหาเวลาจิ้มอยู่อาจารย์เป็นยังไงอะไรเงี้ย
น้ำอาจารย์ล้น ปริม
แต่ที่จริงมันควรจะกินคู่กันแหละ ดี
ก็มองมึงอยู่
ทุกคนถ้าใครอยากมานะก๋วยเตี๋ยวเป็ดพะโล้เจ๊ประดับนะครับ8โมงถึง5ทุ่มทุกวันไม่มีวันหยุดแถวเส้นนวมินทร์35นะครับผม search GPS ก็ได้นะครับใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ก๋วยเตี๋ยวเป็ดหรือว่าชอบกินก๋วยเตี๋ยวเป็ดแล้วมีของกินเล่นอย่างอื่นด้วยก็ลองแวะมาแล้วกันนะครับวันนี้ผมก็ถือว่าผมก็ประทับใจนะเพราะว่าน้ำซุปเขาก็ทำออกมาดีเส้นตัวเป็ดเองก็มีความนุ่มแล้วก็ไม่มีกลิ่นสาบด้วยอร่อยครับทำได้ดีมากครับฝากร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดพะโล้เจ๊ประดับด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมขอบคุณนะครับเอ้ยเอาไอ้เฉาก๊วยมากินหน่อย สวัสดีครับ